ที่จริงนายก็เป็นคนดีนะแต่บางครั้งก็ออกจะทำเกินหน้าที่เทพไปสักหน่อยละอ๋อครับเฮ้ยต้องรู้จักวันเชิญหน้ากับเหตุการณ์ขับขันนั่มันดีกว่านี้สิครับแล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะครับเ,เริ่มจากเริ่มจากอะไร,รอาต้องออกกำลังอบอุ่นร่างกายไงละ่ะคแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่งานนี้ต้องเป็นงูคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น เหลือเชื่อจริงๆเวลาที่พวกเจ้าทำฟิวชั่นกันไม่ได้เน่ยก็ดูไม่มีพิษสงหมดเขี้ยวหมดเล็บไปเลยทำไมพูดดีเถอะแกทำความเสียหายมากแค่ไหนรู้ตัวไหมบาคิคิดดูแล้วตอนนี้พวกเจ้าไม่คู่ควรเป็นคู่ต่อสู้ของข้าอีกต่อไปแล้วถ้าข้าคนึงทิ้งซะก็จะทำฟิวชั่นไม่ได้อีกเริ่มจากเจ้าก่อนก็แล้วกันอะไรนะนี่ก็ฟิวชั่นไม่สำเร็จหรือเนี่ย ทำไมคั้งนี่ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันหมายความว่ายังไงคาร์คลัสอธิบายหน่อยสิกฉันไม่เข้าใจถามเธทุกเรื่องเลยฉันจะรู้ได้ยังไงเล่าแาฉันโพสท่าหน้าอายอย่างนั้นอีกสักกี่ครั้งก็เล่าถ้าทามันอุบัตจะตายไปแกจงใจจะทำให้ฉันเสียหลอทำให้ฉันขายหน้าใช่ไหมเฮ้ยทขาไม่หดละคาร์ลัสเฮ้ยยังไงไปงี้ะยจะเฮ้ยให้กลับคืนร่างเดิมซะแล้วละเนี่ยโถยังไม่หายมันเลย วายคุณปู่เอาจากร่างซูเปอร์ไซยヤโฟแล้วเหรอคะแกดูถูกเบจิต้าคนนี้มากเกินไปแล้วนี่นี่ทำไมนายตัวยักษ์ใหญ่อะไม่สังเกตไม่รู้เลยนะเนี่ยว่านายตัวใหญ่อะในขนาดนั้นเองราก้อนบอลสี่ดาวก็ปรากฏออกมาที่หน้าผากของโงกุลนายยอดมากเบจิต้าฟิวชันยาฆ่านั่เหรอฆ่าไม่ใช่โกุลและนักไม่ใช่เบจิต้า ข้คาคือคนที่จะมาจัดก,ก,การ<ะ>กับเจ้า